นี
มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะ
่
คุณผู้ชมกับเจ๊บิเปาะเปี๊ยะสดนั่นเอง
ใช่แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ศูนย์อาหารตลาดพลูนะคะ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
ใช่แล้ว
พี่วัดสวัสดีค่ะ
พี่วัดสวัสดีค่ะ
นี่ต้องบอกนะก่อนที่เราจะเดินมาแถว่ยาวเฟ้ยเลยนะคะ
ใช ใช่ แล้วก็ตอนนี้คือถึงเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ อยากรู้ว่าร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะพี่วัด
เอ่อผมรุ่นสามแล้วครับรวมแล้วประมาณแปดสิบปีแล้วครับ
รุ่นสู่รุ่นเลย
ใช่ครับ
ความพิเศษดีกว่าของปอเปี๊ยะสดเจ๊บิ
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างคะที่แบบว่าคุณลูกค้าเขาติดใจร้านเรา
อ่าตัวหลักจะเป็นตัวกุนเชียงกับตัวน้ำซอสครับ
อ๋อคุณ
ครับน้ำซอสของที่ร้านใช้เป็นบ๊วยแท้ในการทำครับจะไม่เหมือนร้านอื่น
ถามหน่อยพี่วัดค่ะ
อ่า
คนเยอะขนาดนี้เนี่ยทำวันหนึ่งเนี่ยทำกี่ม้วน
ตกประมาณสองร้อยจานครับวันหนึ่ง
โอ้โหเพราะว่าดูจากความคล่องของพี่วัดได้เนี่ยก็คือทำไปเลยแบบว่าไม่ต้องมองเลย
ใช่คือพี่วัดให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็ มีอะไรที่แบบว่าคุณลูกค้าเขาติดใจร้านเราอีกนะคะ
น่าจะเป็นตัวหมูตั้งอะครับเพราะตัวเนี้ยครับหากินยาก
เดี๋ยวเราลองชิมกันค่ะว่ามันจะเป็นเด็ดขนาดไหนแบบว่าทำไมทุกคนถึงต้องต่อคิวเพื่อกินร้านนี้กันนะคะคุณผู้ชม ทาดา
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจานนี้เนี่ยเป็นสูตรพิเศษของทางร้านที่เขาจัดให้กับชีพจรลงพุงของเรา
อลังการมาก
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมมาถึงร้านเนี่ยก็อาจจะได้เป็นเซตธรรมดาเนาะ
สวยงามมากคุณผู้ชมอ่ะช้อน
หอมมากตัวปอเปี๊ยะเขานะคะ ถ้าสมมติตัวแป้งเนี่ยใครนึกไม่ออกนะก็จะคล้ายๆกับตัวแป้งที่ใส่โรตีโรตีสายไหม
อืม โรตีสายไหมเออ
อ่าจะคล้ายๆกันเลยนะคะ นี่แล้วอยากจะให้ดูความใด
แล้วดูท่า
เอากุนเชียงไหมใครชอบกินกุนเชียง
เอาทุกอย่างที่เธอตักเข้ามาในช้อนนี้ได้
มางั้นเธอถืออันนี้ไว้เดี๋ยวฉัน
เอาปู เอาปูเอาปูเอาปู
แล้วเขาบอก
เอาปู
เอาปูเอาปูเอาปูก็เขาบอกว่าไข่แดงต้องกินกับอันนี้อ่ะอ่าอ่าไข่
เออแบบนี้ แบบนี้ นี่
ฮึบเป็นยังไงล่ะส่วนอันนี้นะคะของออน
อืม อืม กุนเชียงดีมาก
ไข่ชอบกุนเชียงนี่ชอบน้ำราดหอมดี
อร่อยอ่ะ เขาจะมีให้กินคู่กับอันนี้นะคะ
พริกน้ำส้มก็คือจะมีความเปรี้ยวนำ
เทตึ๊ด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 
ไข่ต้มของเขานะคะกินกับน้ำราดหวานๆเนี่ยอร่อยมาก
อืม เข้ากันมาก อืม
อยากลองไข่อ่ะลองไข่เลยได้ปะส่วนนี้เป็นไข่นะคะกับกุนเชียง อร่อยจริงๆคุณผู้ชมมันจะมีความหวานนำแล้วก็กลมกล่อมของตัวน้ำซอสนะคะกินกับปอเปี๊ยะก็คือดี
อืม ไข่ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้าเกิดใครแวะมาตลาดพลูคือแวะมาซื้อเป็นของฝากก็ได้
ใช
อื่ ม
มากินกันแล้วทั้งสองคน confirm แน่นอนว่าร้านนี้อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ร้านเจ๊บิปอเปี๊ยะสดตลาดพลูค่ะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับแยกตลาดพลูอยู่ใต้สะพานลอยเลยนะคะ หาง่ายมากแล้วก็ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ แต่ที่สำคัญช้าหมดอดกินนะคะ เพราะว่าถ้าของหมดเขาเก็บร้านจ้า
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะคะ แล้วก็จอดรถที่หลังศูนย์อาหารตลาดพลูซอยเทิดไทย ยี่สิบ ได้เลย